ข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมไปดูข่าวของ DSI นะครับบุกค้นโกดังในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับได้เงินเป็นจำนวนมากเลยครับ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับพันตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากร อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และพันตำรวจเอกอัครพลบุญโยปัทธรรมรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งการให้พันตำรวจโทพเยาทองเสนผู้อำนวยการกองคดีทรัพย์สินทางปัญญาและเจ้าหน้าที่กองคดีทรัพย์สินทางปัญญาส่วนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรหนองปลิงและสถานีตำรวจภูธรนครสวรรค์ร่วมกันตรวจค้นสถานที่เป้าหมายจำนวน 2 จุดนะครับเป็นโกดังให้เช่าเก็บสินค้าและละเมิดเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักร โกดังดังกล่าวนี้นะครับเป็นสถานที่เก็บจำหน่ายสินค้าที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าที่จะทำจำหน่ายผ่าน Facebook ให้กับบุคคลทั่วไป ผลการค้นสินค้าพบว่ามีกระเป๋าถือกระเป๋าสตางค์แว่นตานาฬิกาและผ้าพันคอซึ่งปลอมเครื่องหมายการค้าหลายยี่ห้อเลยครับ มียี่ห้อ Fendi Gucci Chanel Louis Vuitton Rolex Yves Saint Laurent Christian Dior Coach MCM Celine และ Gentle Monster นะครับได้เป็นจำนวนมาก ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนับของกลางจำนวนกว่า 20,000 ชิ้นรวมมูลค่าความเสียหายหรือมูลค่าตามราคาท้องตลาดเนี่ยกว่า 100 ล้านบาท กรณีดังกล่าวเนี่ยสืบเนื่องมาจากกองคดีทรัพย์สินทางปัญญาได้เฝ้าสืบสวนและติดตามกลุ่มบุคคลลักลอบจำหน่ายสินค้าในลักษณะเป็นผู้ค้าส่งรายใหญ่และได้ลักลอบนำสินค้าที่ละเมิดเครื่องหมายการค้ามาจากต่างประเทศผ่านชายแดนทางบกและนำมาเก็บไว้ในโกดังเป้าหมายเพื่อรอจำหน่ายให้แก่ผู้ค้าปลีกย่านสำเพ็งและลูกค้ารายย่อยโดยมีพฤติการกระทำความผิดเป็นแหล่งค้าปลีกผ่านทาง Facebook โดยเสนอจำหน่ายสินค้าปลอมคุณภาพเกรด AAA นะครับและไม่ได้คุณภาพเพื่อหลอกลวงขายให้กับผู้ที่สนใจอย่างมีวิธีที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการกระทำความผิดกฎหมายทำลายเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้มีการอนุมัติทำการสอบสวนเป็นคดีพิเศษจึงได้ทำการวางแผนทำการตรวจค้นและจับกุมดังกล่าว ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับถูกสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ จัดอันดับประเมินสถานการณ์คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในประเทศคู่ค้าที่สำคัญของสหรัฐโดยจัดประเทศไทยไว้ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตามองในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญากองคดีทรัพย์สินปัญญาจึงได้มีนโยบายเรื่องการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจังและต่อเนื่องโดยเฉพาะเขตพื้นที่สีแดงเขตพื้นที่ที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเข้มงวดต่อไป
WeRnews ข่าวในมือคุณ